สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกับผมเซลซิ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับผมภูมิใจนำเสนอเจ้าคันนี้เลยครับผมปกติเนี่ยช่วงหลังเนี่ยที่โชว์รูมซิ่งเนี่ยไม่ค่อยได้รับรถปีเก่าๆมากแล้วนะครับผมแต่ว่าคันนี้ครับหนีไม่ออกจริงฮะต้องรับเข้ามานะฮะเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับไว้ใช้งานต่อนะครับเจ้าคันนี้นะครับบอกได้เลยนะฮะประวัติดีมากๆเลยนะครับเป็นรถแอร์โฮสเตสใช้นะครับมือแรกมือเดียวเลยนะฮะ รถปีขนาดนี้หายากมากๆแล้วนะที่มือเดียวนะครับผมคันนี้การันตีเลยนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับน้ำมันล้วนๆแล้วก็เอาไปเนี่ยใช้งานได้เลยนะพร้อมใช้จบๆเลยยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม สภาพสีเราเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเจ้าคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Toyota Vios นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว E นะแล้วก็เป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมสีภายนอกนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะอันนี้ เพิ่งเข้าแล้วก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะรีบเอามาให้ดูก่อนนะครับเพราะว่ารถราคาย่อมเยาแบบนี้นะครับ ที่โชว์รูมของเราเนี่ยค่อนข้างปล่อยไวมากๆเลยนะครับผมสภาพบอกได้เลยสวยเนี้ยบแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะ ทะเบียนยังเป็นเลขเดิมเลยนะยังไม่มีตัวเลขนำหน้านะจะเป็นหมวดอักษรตัวเดิมนะครับผมแล้วก็ สีรถเนี่ยเราเก็บภายนอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะไม่มีริ้วรอยเอาไปเนี่ยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม ล้อแม็กนะตัว E จะเป็นล้อแม็กแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีไฟเลี้ยวนะอันนี้เขาตกแต่งเพิ่มนะที่ครอบตรงหูกระจก นะครับอันนี้ตรงตรงนี้เขาตกแต่งเพิ่มมาสเปคเดิมเขาจะมีตรงนี้นะไฟเลี้ยวมีอยู่แล้วนะครับผม อ่านะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับสำหรับรุ่น E นะครับผม นี่นะครับภายนอกเนี่ยสีสันสวยงามนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมเครื่องช่วงล่างการันตีนะซิ่งไปลองขับแล้วนะขับดีมากนะรถปี สองพันห้า นะครับผมถือว่าเครื่องเกียร์สมบูรณ์แล้วก็แอร์ก็เย็นใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าว่ารถที่เพิ่งเข้ามาสภาพเขาเป็นไง เจ้าของเดิมเขาทำเป็นเบาะหนังแล้วนะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับอันนี้กระจกก็เป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ออโต้หนึ่งบานนะฮะกระจกออโต้หนึ่งบานแล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับมีไฟตัดหมอกหน้าแล้วก็มีไล่ฝ้าตัดหมอกหลังนะครับผมถุงลมนิรภัยนะครับสำหรับ Vios ตัว E เนี่ยจะมีมาให้หนึ่งใบนะ อันนี้เขาเรียกเป็นรุ่นตัว E Airbag เอ บี เอส นะมันจะมี Air ตัว E ที่ไม่ใช่ Airbag ก็มีนะอันนั้นจะเป็นรุ่นออปชั่นต่ำลงไปนี่จะเป็น E Airbag นะครับผมแล้วก็เบาะนะครับสเปคเดิมเนี่ยเป็นเบาะผ้านะแต่ว่าอันนี้เจ้าของเดิมทำเบาะหนังมาเรียบร้อยแล้วไม่มีขาดเลยเห็นไหมครับสภาพเบาะเดิมๆอาจจะมีแค่รอยแตกๆนิดหน่อยฮะจากการใช้งานนี้ธรรมชาติเลยปกติเลยนะครับผม นี่นะฮะเจ้าของเดิมเป็นแอร์โฮสเตสนะฮะย้ำอีกทีนะฮะเป็นคุณผู้หญิงใช้นะครับมือแรกมือเดียวนะครับ วิทยุ ซี ดี เดิมๆนะครับผมนี่นะฮะ แอร์ก็เป็นแอร์มือมือหมุนธรรมดาสำหรับรุ่น E นะไม่ใช่แอร์ดิจิตอลนะครับผมพวงมาลัย power นะครับผมนี่ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง นี่นะครับบอก สี่ เอ บี เอส Airbag นะสติกเกอร์ที่บอกอยู่นี่นะฮะ อ่าด้านหลังนะครับผม นี่เลยครับข้างหลังด้านหลังก็ยังสภาพสวยอยู่เลยนะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะถือว่าสภาพดีมากๆนะครับผมนี่สภาพสวยเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู ข้างหลังกันบ้าง ช่วงเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับเดี๋ยวตามที่มา นี่เลยครับผมมีถาดท้ายมาให้แล้วนะครับผมนี่ถาดท้ายวางของเรียบร้อยนะครับอ่าเปิดให้ดูก่อนว่าความเดิมของเขาเป็นยังไง นี่นะฮะยังไม่ทำความสะอาดนะย้ำอีกที <laughs> อาจจะเลอะหน่อยตะเข็บเดิมนะฮะซอกเดิมเดี๋ยวม้วนให้ดูนี่ นะครับตะเข็บเดิมด้านในเดิมเลยนะครับเม็ดอาร์คนี่คมๆนะครับคมๆเลยคมๆเลยนะครับผมอันนี้ แต่อาจจะมีฝุ่นบ้างมีขนสัตว์เลี้ยงบ้างแต่เราเราเราเคลียร์ให้นะครับ ร่องลุกร่องน้ำนะครับพ่นกันสนิมมาอย่างดีนะครับผมนี่นะครับตะเข็บ ฝากระโปรงนะครับเดิมสนิทเลยนะครับปั๊มนูนโตโยต้าอยู่ครบ นะครับ นี่ด้านนี้ก็เดิมนะตะเข็บร่องน้ำเดิมหมดเลย อ่าด้านหลังถือว่าเดิมนะครับผมเดี๋ยว พามาดู body โครงสร้างกันบ้างนะครับผมก่อนจะไปด้านหน้าเดี๋ยวขอดึงนิดนึงนะฮะ โอ้โหสักครู่นะครับเพื่อนๆนี่เป็นไง ให้ดูกันชัดเจนเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยงามนะครับผมคมๆเลย นะฮะ นี่นะครับ อันนี้บ้าง นี่ครับผมตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะคันนี้ ชัดเจนเลยการันตีรถสวยมากนะครับเอาไปจบๆเลย นะครับอ่ะเดี๋ยว ดูด้านหน้าบ้างว่ามีชนไหมนะครับผม อ้าวไม่ได้เปิดแป๊บหนึ่งนะคะขอไป โอเค ตามมาตามมา นี่เลยครับผมเป็นไงฮะ เบ้าสีเทาๆนะไม่เงาไม่แวบนะสติกเกอร์นะอยู่ครบนะครับซอกเดิมคาหน้าเดิมนะครับนี่ครับสีด้านๆธรรมชาตินะสติกเกอร์ยังเลอะๆอยู่นิดหน่อยเนี่ยสติกเกอร์สามจุดนี้ครบเลยนะครับผมนี่คานหน้าสีเดิมๆนะไม่มีชนไม่มีอะไรมาเลยนี่นะครับผม นี่ฝากระโปรงเดิมสนิทเลยนี่นะครับ นี่อันนี้คือย้ำอีกทียังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผมห้องเครื่องก็เดิมนะครับเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ไม่ติดแก๊สนะสวยๆเลยนะครับก็ย้ำอีกทีนะครับคันนี้ อยากให้ได้ไปใช้งานนะฮะเจ้าคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุด ห้า อี นะครับปี สองพันห้า เกียร์ออโต้นะครับกับราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับใครมีเงินก้อนนิดหน่อยครับจับต้องได้เลยนะครับเอาไปผมการันตีเลยจบๆแน่นอนนะครับใช้งานได้เลยไม่ต้องไปซ่อมละนะครับเอาไปใช้ได้เลยสีเสือเราดูแลให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่เคยติดแก๊สนะยางใหม่ สภาพสวยคันนี้การันตีเอาไปใช้เถอะครับคุ้มๆเลยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท นะครับผมมีเล่มพร้อมโอนเลยครับมือเดียวมือแรกนะครับก็ถ้าสนใจเจ้าคันนี้นะครับโทรหาซิ่งได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับผมยินดีให้บริการนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ขอรูปเพิ่มเติมก็ได้นะฮะที่ ไอ ดี Line ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สาม สอง สอง ห้า ห้า ครับผม วันนี้ซิ่งขออนุญาตลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ